ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 34 แล้วถ้ามันไม่ถอยล่ะครับก็ไม่ยากอะไรนี่นะมันไม่ถอยก็เล่นกับมันต่อไปสิจนกว่าเราจะเบื่อ พันตรีวันซาเลนพูดเหมือนกับเกมนี้เป็นของเล่นอย่างนั้นแหละความจริงแล้วใจเขานั้นไม่ได้หวาดหวั่นอะไรทั้งสิ้นจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาทำให้เขามองเห็นความตายแบบนี้เป็นสิ่งแสนจะธรรมดาแต่อย่างไรก็ตามคนอย่างเขาก็ไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้เลยทุกครั้งทุกอย่างที่กระทำลงไปจะกระทำด้วยความระมัดระวังเสมอ ในครั้งนี้ก็เช่นกันที่เขากล้าต่อกรกับไอ้พวกนี้เพราะเห็นแล้วว่ามันไม่มีน้ำยาอะไรมากนักพวกนี้ไม่ใช่นักรบอาชีพที่มีประสบการณ์พวกนี้เพียงแต่ยิงปืนเป็นเท่านั้นเอง เราตัดออกด้านหลังได้แล้วล่ะพันตรีวันซาเลนตัดบท เราน่าจะยิงล่อสักหน่อยไหมครับก็เอาสิทั้งสองคนมีอะไรที่ว่าตามกันเสมอแม้แต่ในตอนนี้ก็เช่นกันพันตรีวันซาเลนลุกขึ้นเดินย้อนกลับไปทางด้านหลังก่อนเป็นการเปิดเผยตัวให้มันเห็นอย่างเจตนาในขณะที่ซัมโปรยคอยจ้องมองหามันอยู่คราวนี้ได้ผลอีกเช่นเคย อาก้าสองกระบอกระดมยิงมาทันทีที่มันเห็นร่างของคนที่เดินอยู่แต่ไม่มีผลอะไรเพราะเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่กระสุนอากาจะลั่นออกไปนั้นร่างของพันตรีวันซาเลนก้าวขาเพียงก้าวเดียวหลบหลังต้นไม้พอดีทั้งนี้มันเป็นชั้นเชิงของคนที่จะหลบอยู่แล้วไม่ใช่วิธีเดินให้ระยะยาวเกินไปนัก เจอไหมซัมโปรยเจอแล้วครับแต่หาจุดเล็งไม่ได้งั้นผมดีกว่านั่นแปลว่าให้ซัมโปรยเป็นตัวล่อเราให้หัวหน้าใหญ่เป็นมือสังหารเองซัมโปรยลุกขึ้นยืนแล้วออกเดินโชว์ตัวบ้างในขณะที่หัวหน้าใหญ่หมายตาจุดที่มาของเสียงปืนเมื่อครู่อย่างเขม็ง อาก้าสองกระบอกเดิมยิงมาอีกครั้งคราวนี้หัวหน้าใหญ่มองเห็นอย่างถนัดถนีว่ามันแอบอยู่หลังซุ้มไม้ขนาดใหญ่รู้สึกว่ามันจะใช้วิธีซ่อนเข้าไปทั้งตัวเลย M16 ในมือของคนระดับหัวหน้าใหญ่จับเป้าทันที ออกออก ได้ผลเกินคาดในงานนี้เหยื่อสังหารรายนั้นทะลึ่งพรวดออกมาทันทีเสียงร้องที่ดังลั่นเป็นเครื่องประจักษ์พยานว่าการยิงไม่มีคำว่าพลาด เป็นไงซัมโปรย พันตรีวันซาเลนพูดแบบติดตลกในขณะที่ถอยกลับมาสมทบกับซัมโปรยเด็ดขาดไปเลยครับงั้นคราวนี้ซัมโปรยเอาบ้างสิเดี๋ยวผมล่อให้ครับพันตรีวันซาเลนออกเดินต่อทันทีคราวนี้ไม่ต้องกำบังอะไรให้มากนักเพราะระยะกว่า100 เมตรแบบนี้มันเล่นยากอยู่แล้ว สงสัยมันยอมแพ้แล้วล่ะหัวหน้าใหญ่ทำไมล่ะก็ไม่เห็นมันยิงออกมาเลยแล้วความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยเพราะระยะที่หัวหน้าใหญ่ล่อนั้นใกล้พอสมควรแต่มันไม่ยอมยิงออกมาเล่นเอาซัมโปรยหัวเสีย มันไม่ยอมยิงออกมาแล้วซัมโปรยคนของมันเหลือแค่3คนเท่านั้นเองเอางี้สิถ้าจะเล่นมันจริงๆอะไม่ยากเลยล้อมไปทางด้านข้างมันนั่นแหละเดี๋ยวก็ได้ตัวมัน ซัมโปรยมองซ้ายขวาดูลักษณะภูมิประเทศบริเวณนั้นอย่างพินิจพิจารณาความจริงแล้วมันน่าจะทำได้เพราะพื้นที่ตอนนั้นเป็นป่าโปร่งผสมกับป่าละเมาะที่มีต้นไม้ใหญ่แทรกอยู่ทั่วไปสามารถใช้อาศัยเป็นที่กำบังลัดเลาะไปได้ งั้นหัวหน้าใหญ่รออยู่นี่ก่อนแล้วกันครับเออน่ะไปเถอะผมไม่หนีกลับก่อนแล้วนะซัมโปรยหันมาหัวเราะให้กับคำพูดของหัวหน้าใหญ่แล้วคลานออกไปทางด้านซ้ายอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรีบท่านซัมโปรยเดี๋ยวก็เหนื่อยหัวหน้าใหญ่ไม่ไหวจะสั่งตามหลังไปอีกในสภาวะอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการได้พูดจาหยอกล้อกันเพราะดูเหมือนเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของบรรยากาศได้ ในการรบนั้นสถานการณ์มักเปลี่ยนแปลงเสมอทั้งนี้จะมีสิ่งบอกเหตุหรือไม่มีก็ได้และไม่มีใครสามารถรู้ล่วงหน้าได้ด้วยคนที่สามารถเปลี่ยนหรือปรับแผนให้มีการอ่อนตัวตามสถานการณ์ได้เท่านั้นที่จะเป็นคนชนะต่อสถานการณ์ ในครั้งนี้ก็เช่นกันในตอนนี้พวกขบวนการกู้ชาติกำลังเป็นต่อที่สามารถกุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดพวกไล่ล่าจึงต้องคอยตามแก้ไขเพื่อความอยู่รอดและชัยชนะตลอดเวลายังไม่มีทีท่าว่าจะกระทำได้ด้วยพันตรีวันซาเลนจ้องมองทางด้านไอ้เหยื่อสังหารรายสุดท้ายที่เกิดจากฝีมือของตนเองอยู่บางทีก็ละสายตาหันไปทางซัมโปรยที่ห่างออกไปเรื่อยๆมันน่าจะมีพวกมันสักคนที่ออกมาช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บอยู่แต่ก็ไม่มีใครออกมาคนที่บาดเจ็บก็ยังนอนร้องโอดโอยอยู่ที่เดิมนั้น ซัมโปรยห่างออกไปแล้วกว่า100 เมตรกำลังเตรียมที่จะวกอ้อมเข้าหาเป้าหมายทางด้านข้างอยู่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็ปรากฏออกมา เสียงปืนนานาชนิดดังรัวเป็นข้าวตอกแตกสถานไปทั่วทั้งราวป่าซัมโปรยหยุดชะงักอยู่กับที่ทันทีรู้อยู่เหมือนกันว่าเสียงปืนเหล่านั้นไม่ได้ยิงมาที่ตนแต่มันต้องระดมยิงเข้าใส่ใครสักคนทางทิศที่ห่างออกไปทางขวาการะยะเสียงแล้วน่าจะห่างไม่เกิน400 เมตรไม่ใช่เฉพาะซัมโปรยเท่านั้นที่ตะลึงแม้แต่หัวหน้าใหญ่เองก็ชาวว่าไปทั่วไขสันหลังเช่นกันเพราะทิศทางนั้นคือเส้นทางที่กำลังส่วนใหญ่ของตนนำคนเจ็บล่วงหน้าไปก่อน เสียงปืนดังมาอีกชุดโดยทิ้งห่างจากชุดแรกไม่กี่วินาที คราวนี้มีเสียง RPG แทรกมาทั้งสองคนอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมมีการปะทะกันทางด้านนั้นในเมื่อทิศทางนั้นมันตรงข้ามกับทิศทางที่พวกในหมู่บ้านจะออกมาช่วยจากความคิดเดิมนั้นว่าหากพวกในหมู่บ้านออกมาเสริมจะต้องพบกับพวกตนทั้งสองก่อนแต่นี่มันไม่ใช่ทิศทางที่คาดเอาไว้จึงอยากจะรู้นักว่าพวกนั้นเป็นใคร เสียงปืนดังมาอีกยังแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครแยกไม่ออกว่าเป็นปืนชนิดใดบ้างท่ามกลางความสับสนนั้นพวกไล่ล่าฉวยโอกาสทันที อาก้ากระบอกหนึ่งระดมปล่อยกระสุนเข้ามาที่พันตรีวันซาเลนกำบังอยู่ทางนี้มันคงหมายตาไว้แต่แรกแล้วนั่นเอง โถไอสัตว์นรกยังอยู่แล้วมึงคนที่ถูกระดมยิงด่าออกมาแรงสั่นสะเทือนที่หัวกระสุนกระทบกับต้นไม้ที่กำบังอยู่สั่นสะท้านไปทั่วแต่ก็ไม่มีทางที่จะทะลุไปถึงคนที่แอบอยู่ข้างหลังได้ ยิงมาอีกสิวะ พันตรีวันซาเลนพูดอยู่คนเดียวในขณะที่เชื่อว่าทางซัมโปรยคงมองหาที่อยู่มันอยู่แล้ว ไอ้คนเดิมระดมยิงมาอีกครั้งณที่เดิมพันตรีวันซาเลนยังมีอารมณ์พอที่จะหันมาพูดเมื่อเสียงปืนหยุดลงแต่ก็ไม่เห็นอะไรได้แต่รอให้ทางซัมโปรยเท่านั้นจะเป็นคนจัดการได้ตอนนี้ดูเหมือนพวกไล่ล่าที่ยังหลงเหลืออยู่เกิดกำลังใจขึ้นมาทันทีที่มันได้ยินเสียงปืนทางด้านนั้นมันก็ถูกอย่างที่มันคิดแน่เพราะถึงอย่างไรเสียเสียงปืนนั้นต้องเป็นของพวกที่มาช่วยมันแน่แต่จะเป็นใครนั้นยังไม่รู้เท่านั้นเองนั่นเป็นของธรรมดาแม้แต่การที่มันระดมยิงออกมาตอนนี้ก็เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้พวกมันได้รู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน เสียงปืนจากด้านที่สงสัยยังคงดังมาอีกสังเกตเสียงที่ได้ยินแสดงว่าพวกที่ระดมยิงนั้นมีจำนวนคนไม่น้อยเลยการยิงไม่มีการขาดระยะหรือทิ้งช่วงให้หายใจหายคอยังคงระดมยิงอย่างแน่นหนาตลอดเวลา อาก้ากระบอกเหลือเดนสำแดงเดชออกมาจากที่เดิมอีกมันยังคงรักษาเป็นที่กำบังเอาไว้มันคิดว่ามันคงไม่มีปัญญาที่จะเลือกดังนั้นทันทีที่มันเงียบเสียงลงพันตรีวันซาเลนชาร์จต่ำออกจากที่เดิมทันทีมุ่งหน้าไปสมทบกับซัมโปรยที่ไปก่อนแล้ว มันยังยิงลงมาที่เดิมอีกทั้งที่คนที่แอบอยู่ข้างหลังนั้นออกไปแล้วไม่รู้ว่ามันเห็นคนที่แอบอยู่ออกไปหรือไม่พันตรีวันซาเลนหันมามองต้นไม้ต้นนั้นที่รับเคราะห์แทนตนอย่างยิ้มยิ้มแล้วชาร์จตัวเองต่อไป กระทั่งถึงจุดที่ซัมโปรยซุ่มอยู่ ทำไมไม่จัดการสักทีล่ะมองไม่เห็นมันนะหัวหน้าใหญ่งั้นปล่อยมันเถอะมันยังยิงไปที่เก่าอยู่เลยแสดงว่ามันไม่รู้เราถอยมานี่แล้วพวกนั้นพวกไหนครับหัวหน้าใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นพวกทหารเวียดนามนะทำไมหัวหน้าใหญ่คิดงั้นล่ะครับผมว่าไม่ใช่พวกในหมู่บ้านแน่เพราะทิศทางนั้นน่ะมันไม่ใช่ทิศที่มาจากหมู่บ้านไอ้พวกทหารแกวพวกนี้คงมาจากที่อื่นที่ได้รับข่าวให้มาช่วยหรืออาจจะเป็นชุดที่ค้นพบพวกมันที่หุบอึมตึมก็ได้ทำไมมันไวขนาดนั้นเชียวเหรอครับมันไม่ไวหรอกนะท่านซัมโปรยนี่ก็ช้ามากแล้วด้วยจริงๆอ่ะผ่านไปตั้งวันกับคืนมันน่าจะมาไวกว่านี้ด้วยซ้ำไปแล้วหัวหน้าว่ามันมาจากไหนครับมาจากไหนอะเหรอคงในค่ายของพวกมันที่อยู่ใกล้ที่สุดนี่แหละพวกนี้น่าจะออกปฏิบัติการกวาดล้างพวกเราอยู่พอได้รับแจ้งข่าวมันก็ตรงมาที่หุบอึมตึมแล้วก็ออกค้นหานะสิก็เสียงปืนของพวกเรานี่แหละเป็นตัวดึงให้พวกมันเข้ามาความจริงอะมันอาจจะไปทางอื่นแต่ก็ต้องย้อนกลับมาทางนี้ก็ว่าได้งั้นผมว่าพวกเราที่ล่วงหน้าไปก่อนคงแย่แล้วล่ะครับผมว่าไม่ใช่แย่อย่างเดียวหรอกนะอาจจะเสร็จไปหลายคนแล้วก็ได้แล้วหัวหน้าจะทำไงต่อไปครับก็ต้องไปช่วยเขาสิ ทั้งสองขบวนการกู้ชาตินอนหมอบปรึกษากันอยู่อย่างเคร่งเครียดสถานการณ์ตอนนี้ออกจะหนักอยู่สักหน่อยทั้งสองคนยอมรับว่านานๆจะได้พบความรุนแรงแบบนี้สักที อาก้าพวกไล่ลายิงอยู่ที่เดิมคราวนี้มือสังหารทั้งสองมองเห็นว่ามันยิงออกมาจากตรงไหนแต่ไม่สนใจปล่อยให้มันงมโขงอย่างนั้นต่อไปเสียงปืนทางด้านนั้นยังดังรัวมาอีกยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงเอาเลยงั้นเราไปกันเถอะครับซัมโปรยพูดชวนเป็นการเตือนสติหัวหน้าใหญ่ที่มองทางด้านนั้นด้วยความกังขาแล้วออกช้าตามซัมโปรยไปอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ตัดเข้าไปในเขตป่าที่ค่อนข้างจะทึบมุ่งขึ้นสันเนินทั้งนี้หวังจะอ้อมขึ้นสู่ด้านที่เป็นภูมิประเทศสูงคมสำหรับตรวจการในตอนแรกระยะกว่า500เมตรคงต้องออกแรงวิ่งกันหน่อยแน่สำหรับการแข่งกับเวลาในตอนนี้เสียงปืนที่ดังมาไม่ขาดระยะช่วยให้การกำหนดทิศทางกระทำได้ง่ายขึ้นในขณะที่เสียงปืนจากด้านที่เพิ่งหลบออกมาก็ยังคงดังอยู่แต่ทั้งคู่ไม่สนใจตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอย่างเดียวกระทั่งตัดขึ้นเนินได้พันตรีวันซาเลนแยกออกขวาไม่คิดที่จะขึ้นไปให้ถึงยอดเนินให้เสียเวลาเพราะทิศทางที่มาของเสียงปืนนั้นอยู่ที่พื้นราบด้านล่างสัมโปรยตามไปติดๆเหมือนกันเพราะต้องการจะย่นระยะทางอยู่แล้วจากเสียงปืนที่ได้ยินอยู่ตอนนี้มันน่าจะห่างออกไปอีกไม่เกิน200เมตรเดี๋ยวคงรู้ว่าอะไรเป็นอะไร